บรรยากาศภายในงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันท์ครั้งที่ 8 ในวันแรกนะคะ มีผู้ประกอบการร้านค้าที่จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับในจังหวัดจันทบุรี มาร่วมจำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับกันอย่างมากมายกว่า100ร้านค้าค่ะ
เมื่อเย็นวันนี้ที่บริเวณศูนย์รวมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี ถนนตรีรัตน์บรรยากาศการจัดงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันท์ครั้งที่ 8 ในวันแรกก็มีผู้ประกอบการร้านค้าที่จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับในจังหวัดจันทบุรี ภายใต้สัญลักษณ์รับรองคุณภาพพลอยจันทร์มาร่วมจำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับกันอย่างมากมายกว่า 100 ร้านค้า แต่ในส่วนของประชาชนที่มาเดินเที่ยวงานยังคงมีบางตา เนื่องจากยังเป็นช่วงเย็นและเป็นวันแรกของงานที่ได้เริ่มขึ้นทั้งนี้ผู้ประกอบการร้านค้าที่จำหน่ายอัญมณีและเครื่องประดับจากสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีก็ได้เปิดเผยว่าการจัดงานในปีนี้ถือได้ว่าเป็นสัดส่วนดีจากปีก่อนๆประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเดินเที่ยวชมงานและเลือกซื้ออัญมณียังคงมีบางตาอาจจะเป็นผลกระทบมาจากสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วแต่ก็อาจจะยังคาดเดาอะไรไม่ได้เช่นกันเนื่องจากยังเป็นวันแรกของงาน
ดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยฮะ มีการมีแบบว่ามีสินค้าให้เลือกมากมายฮะมีของใช้ของทานเล่นแล้วก็ของดีเมืองจันทร์อะไรพวกนี้เยอะมากเลยไฮไลท์ฮะจะมีพวก ตัวเรือนพลอยแท้เพชรแท้พวกนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นพลอยจันทร์นะบุษราคำพวกนี้ แล้วเขียวส่อง แล้วก็ มีของอาร์ก็พอมีบ้างเหมือนกันนะ มีฮะโปรโมชั่นพิเศษสุดเลยฮะ5 วันนี้ครับ ก็ ส่วนมากก็ลด 50% ทุกชิ้นครับ ปีที่แล้วดีมากเลยฮะลูกค้าเยอะมา ลูกค้าต่างจังหวัดเราเยอะมากเลยครับแล้วต่างชาติก็มีมา ครับ ครับ ก็อยากให้ชาวต่างจังหวัดทั่วไปและจังหวัดใกล้เคียงได้มาเที่ยวชมงานของดีเมืองจันทร์นี้เปิดโลกอัญมณีนี้ฮะอยากให้มาทุกคนก็ได้
อ๋อเราก็จะมีชุดพิเศษมาโชว์นะครับ ปีนี้ก็คือชุดของทับทิมสยาม ซึ่งจะมีแหวนแล้วก็สร้อยคอ ส่วนแหวนเนี่ย เม็ดยอดเนี่ยจะอยู่ที่เกือบ8 กะรัตไซส์7 กะรัตกว่า ซึ่งเราจะมีใบ cer การันตีครับ ซูมมาได้เลยครับ อยู่ที่ 7.43 กะรัตนะครับสำหรับแหวนวงนี้ นะครับ ส่วนสร้อยเส้นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่3กะรัตจุด01นี่นะครับ จะเป็นของสร้อยเส้นนี้นะครับ เป็นทับทิมสยามซึ่งหายากมากในปัจจุบัน เพราะว่าถูกขุดไปหมดแล้วนะฮะ ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ว่าหาไซส์ใหญ่ๆค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าพลอยของเราเนี่ยหมดแล้วใกล้หมดแล้ว โปรโมชั่นของเรานะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ขอบอกโปรโมชั่นครับ แต่ขอบอกว่าถ้าเกิดมาที่ร้านผมนะครับแต่ผมคิดพิเศษให้แน่นอน เงียบกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นมาจากสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อปลายปีที่แล้ว เลยทำให้ปีนี้ดูซบเซาไปบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วเนี่ย แขกจากกรุงเทพหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะมากันเยอะมาก วันแรกก็จะคึกคักกว่านี้ วันนี้เป็นวันแรกนะครับของการเปิดงานนะครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาดูของดีเมืองจันท์กัน และถ้าเกิดสมมติว่าเจอของที่ถูกใจก็อยากให้หยิบติดไม้ติดมือออกไป เพราะว่าของดีเมืองจันท์เนี่ยนับวันยิ่งหายาก ถ้าเกิดสมมติว่าวันหน้าเนี่ยเรามีเงินบางทีเราอยากได้ของอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้ แต่วันนี้ของยังพอมีอยู่ก็อยากให้เก็บไว้ครับ
ขณะที่นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ก็ย้ำความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน ที่จะมาเดินเที่ยวชมงาน และเลือกซื้ออัญมณีในงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันท์ครั้งที่ 8 ว่า ถ้านักท่องเที่ยวและประชาชนได้มาเที่ยวชมงานนี้ รับรองได้ว่าจะคุ้มค่ากับอัญมณีแท้ๆของจังหวัดจันทบุรีอย่างแน่นอน และไม่เพียงแต่จะได้ของสวยๆงามๆกลับบ้าน แต่จะได้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอัญมณีจากผู้เชี่ยวชาญกลับไปอีกด้วย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมวิชิตชาติไพศิษฐ์นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีวันนี้ผมก็ได้รับเกียรตินะครับมาเป็นประธานในงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันทบุรีนะครับในวันนี้ซึ่งงานเนี่ยจะมีเริ่มตั้งแต่วันนี้คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับท่านจะเห็นด้านหลังผมนะฮะเราจะมีของดีโดยเฉพาะอัญมณีเนี่ยเรียงรายอย่างมากมายนะครับแล้วเท่าที่ผมดูแล้วนะฮะผมเรียนกับท่านตรงว่าผมเองนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอัญมณีสักเท่าไหร่นะครับก็เข้าใจเหมือนท่านทั้งหลายว่าพลอยนะครับหรือที่เราเรียกกันพลอยจันทร์เนี่ยว่ามีราคาแพงนะครับแต่เท่าที่ได้ชมแล้วนะครับพลอยมีทุกระดับราคาแล้วก็เป็นพลอยแท้ทั้งสิ้นนะฮะไม่ใช่พลอยอัดไม่ใช่พลาสติกนะฮะเม็ดมีตั้งแต่หลักร้อยนะครับประกอบตัวเรือนแล้วด้วยครับจนถึงหลักล้านก็มีหมด ก็ท่านลองมาเลือกชมดูนะครับแล้วท่านหาซื้อเก็บไว้เพราะว่ากว่าที่จะเขาจะเกิดมาเป็นพลอยกว่าจะมาเป็นสีเนี่ยเขาอาศัยเวลาไม่ใช่ปี10 ปีใช้เวลาเป็นล้านล้านปี สิ่งของเหล่านี้เรามีความเชื่อกันอยู่ว่ามันเป็นสิ่งเป็นที่เป็นมงคล ใครมีเก็บไว้ก็จะเป็นมงคลถ้าได้ใช้ตรงกับโฉลกวันเดือนปีเกิดของท่านทั้งหลาย ซึ่งร้านทุกร้านเขาก็จะมีความรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับโฉลกนะครับในเรื่องเกี่ยวกับพลอยนะฮะมันก็มีรายละเอียดอีกมากมายนะครับซึ่งท่านมาเที่ยวหนึ่งวันเนี่ยผมว่าท่านจะเพลิน ในเรื่องของความรู้การทำอัญมณีในเรื่องของวิธีการดูพลอยแสงสีหรือว่าสีเนี่ยมันอันยังไงจะดีอันไหนจะแพง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้มากมายนะครับแล้วผมเรียนกับท่านว่าผู้ประกอบการค้าอัญมณีของจังหวัดจันทบุรีนั้นไม่เก็บภูมิครับ จะเปิดเผยเล่าให้ท่านฟังหมดว่าพลอยเม็ดไหนมันจะแพงมันแพงเพราะอะไรนะครับการดูพลอยที่ถูกต้องจะดูอย่างไรแล้วท่านเกิดวันเดือนปีเกิดไหนควรจะใช้พลอยอะไรนะครับได้ความรู้ทั้งสิ้นคุยไม่เบื่อครับวันนี้ผมมาเปิดตั้งแต่บ่ายๆจนบัดนี้ก็เวลาค่ำคืนแล้วนะครับก็ยังมีความรู้สึกว่ายังน่าศึกษานะฮะแล้วก็ มีเงินในกระเป๋าคิดว่าน่าจะซื้อนะครับเพราะว่ามีราคาให้เราเรียกให้เหมาะสมกับฐานะเรานะฮะเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพนะฮะท่านได้มา สละเวลามาจันทร์สักนิดหนึ่งนะครับท่านจะกลับไปและท่านจะบอกว่าโอ้ถ้าไม่มาวันนี้ท่านจะเสียใจนะครับมันมีวันที่1ถึงวันที่5กุมภาพันธ์นอกจากนั้นแล้วนะครับท่านมาแล้วเราไม่มีเฉพาะพลอยนะครับยังมีของทานนะครับเป็นโอท็อปนะของดีๆทั้งนั้นผลไม้ก็เริ่มออกแล้วโดยเฉพาะลำไยเม็ดใหญ่ๆกรอบหวานเขาบอกอร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับขอเชิญชวนนะครับเรามีของดีต่างๆอย่างมากมายนะครับก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับชาวจันทบุรียินดีต้อนรับท่านนะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับสร้างความอบอุ่นให้ท่านสร้างรอยยิ้มให้ท่านนะครับและก็พร้อมเสมอในการที่จะดูแลท่าน ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่จังหวัดจันทบุรีครับ
ทั้งนี้นักท่องเที่ยวและประชาชนที่สนใจมาเที่ยวชมงานและเลือกซื้ออัญมณี ในงานเปิดโลกอัญมณีและของดีเมืองจันท์ครั้งที่ 8 สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2555 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาที่บริเวณศูนย์รวมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี ถนนตรีรัตน์และคุณจะไม่พลาดกับที่สุดของความงาม ที่สุดอัญมณี และที่สุดของดีเมืองจันท์อย่างแน่นอนค่ะ